มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูเขมิกาเจริญรุ่งกิจรัตน์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้คือ เรื่องเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. บรรยายการเกิดเสียงได้ 2. ทดลองเกี่ยวกับการเกิดเสียงได้ 3. ฝ่ายเรียนรู้ค่ะ เรามาทำกิจกรรมเรื่องเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ นักเรียนเอานิ้วแตะที่คอตัวเองนะคะ แล้วออกเสียง R ยาวๆนะคะ 1 2 3 เริ่มเลยค่ะ R นักเรียนสังเกตเห็นอะไรหรือไม่คะ จากที่เราออกเสียง R ตรงลำคอของเราเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ ค่ะ เราจะสัมผัสได้ว่าคอของเราสั่นสะเทือนเมื่อเราออกเสียงใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเอานิ้วแตะที่คอตัวเองอีกครั้งค่ะ แต่ไม่ต้องออกเสียงเนาะ แตะไว้เฉยๆนะคะ แล้วสังเกตค่ะลูก นักเรียนสังเกตเห็นอะไรหรือไม่คะ ค่ะ คอไม่สั่นสะเทือนเมื่อไม่มีการออกเสียงนั่นเองนะคะ นักเรียนลองเอาหนังยางมาขึงให้ตึงตามภาพแล้วดึงนะคะ นี่ตามภาพนะคะ พอขึงออกมาแล้วนักเรียนดึงค่ะ นักเรียนสังเกตอะไรเห็นอะไรไหมคะ พอดึงแล้วสังเกตเห็นอะไรลูก หนังยางสั่นสะเทือนและก็มีเสียงนั่นเองนะคะ จากที่เราทำกิจกรรมนะคะ เรามาบันทึกผลจากกิจกรรมที่เราทำคือเรื่องเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ค่ะ นักเรียนเอามือแตะที่ลำคอขณะพูดค่ะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ลำคอเป็นไงคะ สั่นสะเทือนนะคะ เกิดเสียงนะคะ เอามือแตะไว้เฉยๆ แต่เราไม่พูดอะไรนะคะ หยุดเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ลำคอเป็นไงบ้างคะ ไม่สั่นสะเทือนแล้วก็ไม่มีเสียงนะคะ ทีนี้เราเอามือขึงหนังยางให้ตึงค่ะ จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งดึงหนังยางแล้วปล่อยค่ะนักเรียน สั่นสะเทือนนะคะ หนังยางสั่นสะเทือนไปที่มือของเราเลยรู้สึกได้นะคะ ต่อมาเกิดอะไรขึ้นเอ่ย มีเสียงด้วยนะคะ ดังนั้นจากที่เราทำกิจกรรมนักเรียนเราสามารถสรุปได้ว่านะคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองนะคะ ค่ะ จากที่เราทำกิจกรรมกันไปนะคะ นักเรียนเสียงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งเราเนี่ยสามารถรับรู้ได้ด้วยเสียงนั่นเอง เมื่อมันเกิดการสั่นมันก็จะเกิดเสียงนักเรียน แล้วก็สามารถใช้หูเราเนี่ยแหละในการสัมผัสรู้ได้ว่าอ๋อมีเสียงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เรามามองภาพแล้วตอบคำถามจากภาพกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตอบได้ไหมเนาะห้องนี้นะคะมาดูค่ะคำชี้แจงให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมว่าวัตถุในภาพแต่ละภาพเกิดเสียงหรือไม่นะคะมาดูภาพระเบิดค่ะนักเรียน นักเรียนคิดว่าเกิดเสียงไหมคะ เกิดเสียงนะคะต่อไปค่ะแก้วใส่น้ำเกิดเสียงไหมคะ ไม่เกิดเสียงนะคะ ต่อมาเคาะขวดแก้วค่ะ เกิดเสียงไหมคะ เกิดเสียงนะคะ ต่อมาตีกลองค่ะ เกิดเสียงไหมคะ เกิดเสียงนะคะ กล่องกระดาษวางนิ่งๆ เกิดเสียงไหมคะ ไม่เกิดเสียงนะคะ กระดิ่งค่ะ กระดิ่งวางเฉยๆ เกิดเสียงไหมคะ ไม่เกิดเสียงนะคะเด็กผู้หญิงร้องเพลง เกิดเสียงไหมคะ เกิดเสียงนะคะ เด็กผู้หญิงร้องเพลงเกิดเสียง เปิดลำโพงค่ะ เกิดเสียงนะคะ สั่นกระดิ่งค่ะ ไม่เกิดเสียงนะคะจากการทำกิจกรรมแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดได้แล้วเนาะ จากที่เราได้ทำกิจกรรมกันแล้ว ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดเรื่องเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ มี 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำใน Google Form นะคะ ทั้งหมด 10 คะแนนนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้ เราก็ได้เรียนจบไปแล้วเรื่องเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ